เผยข่าวลือเพิ่มพร้อมหลุดภาพทางการ REDMI Turbo สี่ จะรีแบรนด์เป็น POCO X เจ็ด Pro ไม่ใช่ POCO F เจ็ด ช่วงกลางปีที่ผ่านมา REDMI Turbo สาม ได้ถูกรีแบรนด์เป็น POCO เอฟ หก ในตลาด global ไปแล้วนะครับ ทำให้คาดว่า REDMI Turbo สี่ ที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้าอาจจะรีแบรนด์เป็น POCO F เจ็ด เช่นกันครับ แต่แล้วก็มีข้อมูลใหม่ว่า Turbo สี่ อาจไม่ได้รีแบรนด์เป็น POCO F เจ็ด แล้วนะครับ แต่เป็น เอ็กซ์ เจ็ด Pro แทนครับ โดยข้อมูลนี้มาจาก Tipster ที่เผยสเปคและดีไซน์ของ POCO X เจ็ด Pro พร้อมบอกได้ว่าคือ REDMI Turbo สี่ ในจีนครับ ส่วนสเปคของ POCO X เจ็ด Pro หรือ REDMI Turbo สี่ ที่ระบุไว้มีตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี เป็นแบบแฟลตขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิป Dimensity แปดพันสี่ร้อย Ultra ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ ที่ สิบสอง กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ให้มาที่ ห้าร้อยสิบสอง กิก ให้กล้องหลังคู่ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลกับ แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ หกพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์ คราวนี้เราก็ต้องรอดูกันครับว่าจริงๆแล้ว POCO X เจ็ด Pro จะใช่ REDMI Turbo สี่ จริงหรือไม่นะครับ แต่ก่อนที่จะถึงตอนนั้นคงต้องรอ Redmi ประกาศวันเปิดตัวก่อนนะครับ ซึ่งคาดว่ารุ่นนี้จะเปิดตัวที่จีนช่วงเดือนมกราคมปีหน้าครับ